คำเตือน คลิปนี้มีแต่คำหยาบคาย แล้วก็ไม่มีความจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการเบิ่งด้วย สวัสดีนะครับผม มาอยู่ในช่วง 1 นาทีรู้ไวไปกับก๊อฟ GNI Channel นะครับผม อันดับแรกต้องขอบคุณ end credit จากน้องกายนะครับผม น้องกายอุตส่าห์อนุญาตให้ ID เรามารีวิวนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว ไม่ใช่รีวิว ต้องบอกว่า มาพีวิว shenhe เซินเซยเอ้ย ไม่ใช่ถูกแล้วนะครับผม shenhe นั่นเอง แต่มันไม่ใช่นี่ นี่เป็นคำเสียฮะไอ้บ้าเอ้ย shenhe เป็นตัว support ขั้นเทพนะครับผม buff อย่างเดียว buff อย่างเดียวไม่มีโจมตีนะครับใครจะเปิดก็เปิดใครไม่เปิดเรื่องของมึงเลยนะครับผมส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นหอกหอก หอกไอ้แก้วเลย shenhe เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่โดดเด่นในการด้าน buff มากๆนะครับผมถามว่าสู้เบนเน็ตได้ไหมก็สู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเอ้ย shenhe กด skill E นะครับถ้ากดครั้งเดียวนะครับผมมันก็จะแบบ buff ไม่สุดหรอกนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ E ค้างแล้วก็ชิปหายไวป่วงแน่นอนครับผมส่วน ulti shenhe นั้นเหรอ <laughs> ก็ดูสิ คลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อสร้างดราม่านะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่ bye bye จ้า ไปสิ